สวัสดีนะครับผมสวัสดีแฟนๆ channel ของผมกันด้วยนะฮะแล้วก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักกันทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมสาวถ้ำนะครับผมขอนำคุณผู้ชมนะครับไปล่าสมบัติในขุมทรัพย์แห่งแอสเท็กเป็นเพื่อนผมกันหน่อยกับทุน หนึ่งพัน ที่ผมพกมาในณวันนี้นะครับมาถึงก็ปรับ bet คืนไปสักยี่สิบเลยแล้วกันครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับขอเคาะวายหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเหมาแม่งหมดอะมา ลุยกันแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจผมกันด้วยนะฮะสำหรับเกมสาวถ้ำเอาจริงๆผมก็ไม่เคยผิดหวังกับเกมนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเกมในค่าย บี จี เนี่ยสาวถ้ำเป็นเกมอันดับหนึ่งในใจของผมเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ดวงของผมจะเป็นยังไงกับเกมสาวถ้ำที่ผมเพิ่งอวยไปเมื่อกี้นะฮะ <laughs> และบอกเลยนะครับว่าณตอนนี้นะครับผมเหลืออยู่แปดร้อยยี่สิบแล้วดวงยังนิ่งอยู่เลยนะโดนไปแล้วสองร้อยยังไม่มีแจ็คพอตมาเลยโอ้โหเพิ่งอวยไปเมื่อกี้ มันใช่อย่างที่พูดไหมเนี่ย โอ้โหดูดิมีหน้าสีฟ้าขอบทองมาต้องสองตัวยังไม่ถูกจับอีกอะไรวะนะ เดี๋ยวผมอาจจะแรงไปช่วงต้นผมอาจจะแผ่วอยู่โถ่เอ้ย ใจเย็นๆครับคุณผู้ชมอ่าหน้าทองจับไปก่อนสามตัวแล้วมีวายตัวใหญ่มาอีกครับตัวเล็กอีกหนึ่งตัวด้วยตัวเจขอบทองจะถูกจับไหมไม่ถูกจับไม่เป็นไรแจ็คพอตแตกกันไปก่อนห้าร้อยห้าสิบครับ อ่าเหมือนกำไรมาสองร้อยกว่าๆแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เล่นเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นเลยไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะครับเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะฮะและดอกนี้นะครับไหลไปที่คูณห้ากันแล้วนะครับผมและก็แตกมาอีกจนได้ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับรางวัล super mega ครับผม ไปต่อกันอีก กว่าจะมีแจ็คพอตแตกมาได้ก็โอ้โหตรงในช่วงตอนแรกก็นิ่งจัดๆเลยปั่นไปประมาณสิบทีได้เลยมั้งแต่ผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันนะแต่ราวๆอ่ะสิบกว่าทีได้กว่าจะแจ็คพอตแตกแรกจะมา แต่พอมาแล้วผมบอกเลยเดี๋ยวจะเป็นอย่างที่ผมพูดอย่างแน่นอนนะมันจะแรงไป ส่วน scatter นะครับโอเคมาแล้วสามตัวตัวที่สี่ไม่ได้ลุ้นอีกเออเจริญพรล่ะลูกเอ๋ย ถ้าได้สี่ตัวนะครับก็เราก็จะได้เข้า free game กันนั่นเองนะครับผมหรือจะได้มากกว่าก็ได้นะถ้าได้มากกว่าก็จะได้จำนวนในการหมุนฟรีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม แต่เดี๋ยวถ้าเกิดลุ้นมากๆ scatter สี่ตัวไม่เข้าสักทีหลายๆรอบเดี๋ยวก็ซื้อ feature ตรงนี้ได้นะฮะไม่เป็นไร ไปเช็คดวงกันก่อนวายมาแล้วสองตัวเออขอบทองขอบแดงขอบฟ้าจับไหมไม่จับโอ้โห อุ้ยขอบทองถ้าตัวนี้ถูกจับนะบอกเลยนะวายเท่าไหร่หนึ่งสี่ช่องเลยอะ เอออะไรวะเนี่ยพอได้ตัวดีๆก็ไม่ได้ ไม่ได้เลยเลยไม่ได้เลยอะ ไป เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีนะครับผมอย่าทำตามกันเด็ดขาดนะครับ ควรได้รับคำปรึกษาจากผู้ปกครองของน้องๆหนูๆกันทุกคนด้วยนะฮะฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย ไอ้สองหลังๆทำไมดวงเองมันเริ่มจะนิ่งขนาดนี้บอกเลยหน้าสีฟ้าเออพูดอะไรก็จับ นั้น ขอบทองตัวแจ็คจับด้วยเหอะจับเหอะขอ อือยังรอดอยู่แม่งโคตรมหาอุดเลยเว้ย รอดได้ไงวะนะหกร้อยเก้าสิบสองมาอีกแล้วครับมา รอดเก่งจังเลยนะไอตัวสัญลักษณ์ที่เป็นตัวดีๆเนี่ยรอดจังเลยนะ ไม่ยอมหรอกไปกันเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ ขอบอกให้ชัดๆเลยว่าเป็นกำลังใจให้ผมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ แอบหวังนิดนึงอะ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามพัน ก็จริงแต่ยังไม่พอใจอยากได้มากกว่านี้ครับคุณผู้ชมครับ วายมาอีกสองตัวเออเนี่ยมีสีชมพูกับสีแดงที่เป็นขอบทองสองตัวแล้วก็ไม่ได้จับอะไรเลยอีกแต่เป็นรางวัล super mega ไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับโอเคไปกันต่อฮะเดี๋ยวปรับ bet ขึ้นหน่อยดีกว่าสามสิบป่ะ สี่พัน แล้วไปกันเรื่อยๆครับผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปจบกันที่เท่าไหร่กับคลิปนี้นะไปกันเรื่อยๆก่อนจริงๆดูทรงๆถ้าเกิดหลังๆมาเริ่มจะแบบนิ่งกันเกินไปแผ่วมากเกินไปก็จะอาจจะ จบคลิปแบบกลางคันตามอารมณ์ผมไปเลยนะครับ <laughs> เอ้ย scatter มาแล้วสองตัวโอ้โห ก็ยังไม่ได้ลุ้นเลยนะแต่ปกติว่าถ้าเกิดได้สามตัวนะครับก็จะทำแบบไปหมุนลุ้นอีกทีนึงว่าตัวที่สี่จะมาไหมอะไรแต่วันนี้ยังไม่ได้แม้แต่ลุ้นเลยไม่มียันเงาอ่ะ ไม่มียันเงาตัวที่สี่เลยอ่ะ ไปลุยกันต่อลุ้นกันต่อเนี่ยแหละครับผมไปฮะ scatter ไม่ใช่ main หลักของผมที่ผมจะมาโฟกัสในวันนี้ครับผมโฟกัสมาที่แจ็คพอตเท่านั้นเลยกับตัวสัญลักษณ์ที่ผมอยากจะได้ เรามีการซื้อ feature อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงสำหรับตัว scatter ไม่เข้าเดี๋ยวซื้อแม่งเลย แต่มาดูดอกนี้ก่อนขอบทองอะอยากให้มันจับนะแต่ไม่ค่อยได้จับอีกแล้วก็ได้มาเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ห้าพันแล้วนี่หว่าโอเคไปต่ออีก อีกสามตัว scatter เมื่อกี้ไม่ได้ลุ้น ทั้งมัน ไหลไป ไหลไป ไว้สองตัวไหลไป เออ เออไหลไป อืมเก้าร้อยสามสิบสามครับ โอ้โหดูเลขโคตรสวยเลยห้าเก้าเก้าเก้าไปต่ออีกหน่อย ไปอีก ลุยต่อแบบไม่หยุดยั้ง ไอ้ส่วนที่เป็นขอบสีเงินตรงนี้ก็คือถ้าเกิดมันถูกจับมันก็จะเป็นสุ่มสัญลักษณ์อันอื่นต่อไปนะครับแต่ว่าพอถูกสุ่มแล้วสัญลักษณ์ตัวนั้นจะเป็นขอบทองให้เราแบบทันทีเลย เจขอบทองสองตัวเฮ้ยทำไมวันนี้ขอบสีทองมันไม่ค่อยถูกจับให้ผมเลยวะจับก็จริงนะแต่มันก็น้อยๆไม่ได้แบบจับบ่อยอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ย อะไรวะเนี่ย บทจะนิ่งก็นิ่งบทจะแผ่วก็แผ่ววันไหนจะดวงดีก็ดี มันเป็นเรื่องของดวงนะครับผมก็ไม่ได้โทษเกมผมก็โทษที่ตัวผมเท่านั้นเลยนะครับผมคนเราต้องหัดโทษตัวเองก่อนนะครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง การใช้ชีวิตมนุษย์ของคนเรานะครับเราก็ต้อง โทษตัวเองก่อนครับผมอย่าไปโทษคนอื่นก่อน เอะอะอะไรจะโทษคนอื่นก่อนอย่างเดียวเลย แต่ตอนเนี้ย ไม่ไหวละไม่ไหวละมันจะนิ่งเกินไปแล้วนะไอ้สอง ไอ้สอง ให้มันมาแบบตามนัดกันที่เราคุยกันไว้หน่อยเด้ โอ้โหอะไรวะทำไมหลังๆมามันนิ่งจังวะ โอ้โห ตึมเลย ตึมเลย ถึงกำไรอยู่ก็จริงแต่อยากได้มากกว่านี้แต่อย่านิ่งอย่างนี้ดิไม่เอาไม่น่ารักไม่น่ารักเลย โอ้ สิบขอบทองจับหน่อยเถอะทำไมมันรอดจังวะไอ้พวกขอบทองเนี่ยมันรอดเก่งเออนี่รอบนี้ไม่รอดแล้ว รอบนี้ไม่รอดแล้วมา ไปอีก ไปอีก สักแปดพันเลิกเลยมาแปดพันเลิกเลยขออีกสองร้อย อือหือเป็นรางวัล super mega ครับสองร้อยเจ็ดสิบสาม โอเคมา ขอลดเหลือสัก bet สิบแล้วกันนะเพราะว่าผมเห็นตัวเลขหลังนี้เป็นสิบนะครับนะก็จะไปกันแบบทีละสิบแบบเบาๆกันก่อนเลย bet สิบก็เฮงได้บอกเลย เฮ้ย ไม่เอาดินิ่งดิโอ้โห มีขอบทองมาสองอันก็ชอบรอดไปตลอดเลยเนาะ อึดนักเหรออึดนักเหรอนี่ไง ไหลเปล่า มีไวเออเฮ้ยอีกนิดนึงไปต่ออีกนิดนึงเออ เฮ้ยอีกนิดนึงจะแปดพันแล้ว เออ แปดพันจนได้ครับ ไหลต่อ โอเค super mega ปิดท้ายหกร้อยสิบสามครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ